โอเคครับเรามาชมการแสดงอีกหนึ่งชุดครับชื่อว่านาคาภิรมย์เป็นผลงานของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับซึ่งโพสต์ไว้โดยช่อง veera vuttijumnonk นะครับขอขอบคุณช่องนี้มากๆเลยเราไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนครับอธิบาย เสียงไก่ขันหนึ่ง นี่ร้อยเอ็ดฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะร้อยเอ็ดนะ มาเชียร์ให้ Krujeep รีแอคแล้วต้องแชร์ด้วยนะคะ เอ้ยมีตัวละครออกมาเหมือนแบบเป็นชาวบ้านชาวเบิร์นอะไรอย่างงี้ป่ะ เป็นชาวบงชาวบ้านหนึ่ง ชาวบ้านหลายคนแล้ว อุ๊ยหนุ่มหล่อคนนี้คือใคร เฮ้ยร้อยเอ็ดเนี่ย เขาทำโชว์สร้างสรรค์เป็นเหมือนร่วมสมัยนะแต่จริงๆเป็นโชว์พื้นบ้านนั่นแหละ แต่แบบวิธีการนำเสนอของเขาอะ มันเป็นร่วมสมัยนะ วิถีชีวิตหนึ่งว่ะ อันนี้เล่นที่ไหนอะแสงสีเสียงไฟดีจังโล ไอเด็กคนนี้น่ารักเว้ยใครวะ รู้จักไหมเนาะ อ้าวทำไมมีผู้หญิงคนเดียวลูกอ๋อสองคน เสื้อผ้าก็มีความเป็นพื้นเมือง มาละ โพกหัวแบบนี้เป็นเผ่าไหนคะลูก คอมเมนต์บอกหน่อยนะ น่ารักอะท่าเมื่อกี้ อันนี้ตั้งแต่ปี 2015 แล้วหรอ ตั้งแต่ปี 58อะทุกคน ไอเยอะเยอะเยอะไปเยอะมานี่ทำอะไรชักกะเยอะหรืออะไรลูกจับปลาตีอวนตีแห ไหไอเอาข้องเอาอะไรหนึ่ง โอ้ยมีปลามาด้วยอ่ะจริงๆปลาหนูต้องทำตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กหน่อยนะลูกนะ ความหวานให้ว่ะลูกชายเบอร์หน้านี่มีหวานนิดๆว่ะ <laughs> ภาพสวย feel good มาก ใครใหญ่เจ้าคนหน้าเนี่ยหน้าคุ้นๆน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยชอบดนตรีอ่ะ เฮ้ย ดนตรีเล่นสดใช่ไหมเนี่ย เท็ดดี้เหรอ เท็ดดี้ตอนที่ยังไม่ได้ modify ใช่ไหมถึงว่าฉันว่าหน้าคุ้นๆน่ะ คุณต้นบอกเท็ดดี้เหรอเท็ดดี้ตอนแบบยังละอ่อนน่ะ ยังไม่ไปเกาหลีอ่ะ พ่อเท็ดดี้พระเอกหมอลำที่คุณจิ๊บไปเจอมาน่ะเหรอ ตายแล้วเท็ดดี้ลูกมาไกลมากลูก มาไกลมากใครอะทำอะไรอะลอยกระทงเหรอ บูชาพญานาคเหรอหรือไง เป็นกระทงพญานาคเหรอ นี่สรุปไปแสดงที่ไหนเนี่ยไม่เห็นคอมเมนต์บอก Krujeep หรอ การแต่งกายถูกต้องมากไม่ใส่ทองหาปลาไว้เมาหนึ่งคุณดรีม <laughs> การแสดงสร้างสรรค์สมัยก่อนนะเนาะเราต้องเข้าใจครูแกก็แบบแต่งสวยไว้ก่อนอะไปหาปลาก็ใส่ธงใส่ทองใส่เงินสุดฤทธิ์ พิธีกรรมเหมือนประมาณว่าเมื่อกี้เป็นวิถีชีวิตอันนี้เป็นพิธีกรรมบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยเท็ดดี้นี่หว่าคนซ้ายอะใช่ป่ะที่นั่งพนมมืออยู่อะ ดนตรีดีป่ะ เท็ดดี้หนึ่งเท็ดดี้ตอนยังไม่ modify เท็ดดี้ตอนที่ยังไม่รู้จักซีรีส์ โคน <laughs> เมานะลูกขอโทษนะลูก อ๋อโชว์นี้ไปหลายที่มากใช่ไหมเป็นโชว์แบบโชว์ขายของร้อยเอ็ดอ่ะอันนี้เป็นเหมือนฟ้อนบายศรีมาบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง ดี stage เนี่ยดีอ่ะมันมีความลึกแล้วมันแสงข้างหลังมันมืดมันแบบ มันทำให้เห็นความลึกอุ้ยเท็ดดี้คนซ้าย เดี๋ยวมีคนบอกว่า ครูขาหนูไม่ได้ทำนะเอ้าเท็ดดี้มาแล้วว่ะ <laughs> เท็ดดี้พระเอกหมอลำลูก เมื่อวานนะเห็นไปคล้องแบงค์คล้องอะไรแบบหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นท่าพญานาคป่ะเท็ดดี้ลูกน่ารักมากลูก มาแล้วเท็ดดี้ <laughs> เกียรติภูมิมาแล้วว่ะ เท็ดดี้จำได้ไหมลูกว่าเวทีนี้ไปเล่นที่ไหนทำไมเวทีแสงสีเสียงไฟดีจังโล แบวมากลูกเท็ดดี้ ตอนนี้ไปเป็นครูอยู่กาฬสินธุ์แล้วจ้ะเพิ่งไปเจอมานะเท็ดดี้เนี่ย ไปเจอกับคุณครูแบล็กนารีชนที่ วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดเสียดายมีเวลาน้อย ขนาดว่ามีเวลาน้อยนะยังเมาส์มอยนินทาคนนู้นคนนี้เยอะแยะไปหมดเลยเท็ดดี้ชอบชวนกูจิบเมาส์อะ โรงละครแห่งชาติเหรอเฮ้ยใช่ที่ไหนมันเป็นเวทีแบบ ใช่หรอ ใช่หรอเวทีโรงละครแห่งชาติหรอเฮ้ยม.5 โอ้ตอนนั้นเท็ดดี้อยู่ม.5 อยู่เองเหรอลูก น้ำมาแล้วหนึ่ง เนี่ยแต่เวทีมันยาวจริงๆน้ำน่าจะยาวกว่านี้นะ น้ำสั้นไปหน่อยนะอ๋อหรือมีอีกหรือมีมาอีก เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยบั้งไฟเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะบั้งไฟพญานาคเก๋ลูก เทคนิคเมื่อปี 2015 ทำแบบนี้คุณจิ๊บว่าเก๋ละ เก๋ละ แม้แต่ถ้าตัวนั้นลูกบอลนั้นเป็นไฟ LED โอ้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 เลิศเออเลิศ หน่อยจะเลิศมากเลย แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเก๋ละซาวเซอร์มีเสียงน้ำบุมบัมบุมบัม เจ้าเสื้อโอ้ เลิศแอบอยู่ตอนไหนวะ เฮ้ยโชว์นี้ทำเมื่อปี58แต่เลิศอะ เลิศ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 เป็นพญานาคพื้นบ้านพญานาคบางครั้งไม่ต้องใส่ทอง นักแสดงที่ perform เป็นพญานาคแค่เอาผ้าพื้นเมืองและอาจจะมี makeup นิดหน่อยเอามานุ่งเป็นเขียวๆแดงๆไม่ต้องทองไปหมดจิ๊บว่าก็เก๋หุ้ยตัวพญานาคสวยมากเลยอ่ะ มีการต่อตัวหนึ่ง เฮ้ย scene นี้ดีมี bubble มี smoke มีเหมือน dry ice มีจานจัดแสงที่ดี ในสมัยนั้นคืออลังการครับครูเท็ดดี้ฉันโทรหาเธอได้ไหมเนี่ยจบโชว์เนี้ย ได้ไหมทุกคนขออนุญาตโทรหาเท็ดดี้ได้ไหมสัมภาษณ์หน่อยเท็ดดี้เดี๋ยวจบโชว์นี้แล้วเดี๋ยวจิ๊บโทรหานะลูก โทรได้เปล่าหรือว่ากำลังทำกิจกรรมอะไรกับใครอยู่หรือเปล่า เก๋เก๋เก๋ ไพ่ปล่อย bubble พลอยคุ้มขี้มมสจ้าเดี๋ยวรอหน่อยนะมมส2โชว์แล้วนะ เสียงพญานาคเหรอ หรือเสียงอะไร บังไฟปิดไฟอยู่ที่บ้านครับอ๋อแสดงว่าไม่พร้อมแสดงว่าหน้าลบหน้าแล้ว <laughs> แสดงว่านบละลบหน้าเตรียมนอนแล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรขออภัยลูก ดนตรีเป็นแบบร่วมสมัยเป็นคอนเทนต์อุ้ยพญานาคตัวนี้น่ารักอ่ะตัวเนี้ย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  ตัวเนี้ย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  ดีจังเลยอ่ะเฮ้ยโชว์นี้เป็นโชว์ที่ถือว่าดีนะกลับบ้านที่ศรีสะเกษครับครูเอาหรอถึงว่าไปเล่นหมอลงหมอลำ ปิดไฟแล้วเนาะเอาไม่เป็นไรลูก วันนี้จะเน้นเป็นพญานาคใช่ไหม โอ้นักแสดงคุณจิว่าเสื้อผ้ามันทำให้นักแสดงดูเท่มันเป็นแขนกุดแล้วมีการเพ้นลายสักลายพญานาคที่ตรงแขน ถือว่าดีโชว์นี้กี่นาทีเนี่ยโอ้11 นาที โอ้ โอ้ไล่เวลพญานาคได้ดีถ้าเป็นเหมือนพญานาคเจ็ดเสียน เฮ้ อุ้ยดนตรีดังอ่ะเบาก่อน วันนี้มีคนมาขอพญานาคเยอะมากเลยอ๋อลงชาติจริงๆใช่ใช่ โอ้ทุกคนพอซูมตรงนี้เป็นโรงละครแห่งชาติเพราะว่าตอนแรกมันซูมเป็นแบบไม่เห็นขอบโพซีเมียมของขอบโรงละครอ่ะกราบขออภัยเท็ดดี้นะลูกเท็ดดี้พูดถูกแล้วตอนแรกมันซูมเข้าไปใกล้มาก Krujeep นึกว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่เห็นโพซีเมียมกรอบลายไทยของโรงละครแห่งชาติอ่ะ พอเห็นกรอบรู้เลยเพราะมันมาเล่น stage ล่างแล้วไง เฮ้ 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 สวยว่ะ ฟ้อนแบบ celebrate ฟ้อนแบบ รื่นเริงบันเทิงใจ เท็ดดี้เหรอ <laughs> ฉันเห็นหน้าเธอแล้วขำอ่ะ <laughs> คนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ย <laughs> เออ เอ้ย <laughs> น่ารักน่ารัก เออ ทำเตะขาหนึ่ง ขำแรงมากใช่ค่ะ <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ <laughs> แหมท่านี้เมื่อก่อนฮิตมากนะท่านี้เมื่อก่อนฮิตมากนะโชว์อีสานต้องมีท่านี้นะ บูชาศรัทธาแล้วหนึ่ง น่าจิกมากลูก โอ้โหผู้ชายลำสวยอะ ผู้ชายจะลำสวยกว่าผู้หญิงแล้วนะ เฮ้เฮ้ พญานาคมาให้คนบูชาฉันชอบการทำสเกล รูปร่างของพญานาคนะฉันว่าทำได้ดี เลิศ โชว์นี้ได้เห็นความสวยงามอลังการครับ และได้เห็นใบหน้าน่ารักตะมุตะมิของลูกเท็ดดี้ด้วยโอเคครับสำหรับโชว์ที่มีชื่อชุดว่านาคาภิรมย์ของวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดนะครับ Krujeep ได้เห็นการเล่าเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนะครับตั้งแต่วิถีชีวิตของคนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำการบูชาพญานาครวมถึงระบำพญานาคซึ่ง Krujeep ว่าทำได้สวยงามอลังการเลยครับ เทคนิคที่ Krujeep ชอบอันหนึ่งนะครับเทคนิคตอนที่บั้งไฟ พญานาคโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่แบบว่าถึงแม้จะดูเรียบง่ายนะครับแต่ว่ามันดูเก๋ดีนะครับเสื้อผ้าก็สวยงามนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดจ้าโอเค